เรามีชีวิตสดใหม่ทุกวัน เมื่อตื่นลืมตาขึ้นมาในตอนเช้า เราเปรียบเสมือนกับเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง เราเปิดเครื่องขึ้นมา เราบูตเครื่องขึ้นมาใหม่ เริ่มรันโปรแกรมต่างๆขึ้นมา นั่นก็คือเราเริ่มโปรแกรมใหม่ขึ้นมา ในทุกๆเช้า เราสามารถที่จะออกจากเราคนในอดีตหรือเราคนในเมื่อวานได้ ถ้าในเมื่อวานเรามีเรื่องไม่ค่อยสบายใจ มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมา เราก็เป็นเราคนใหม่ เราอยู่ในสถานการณ์ใหม่ ชีวิตของเราสดใหม่ เราสามารถที่จะมีชีวิตดี เริ่มต้นชีวิตใหม่ในวันนี้ได้เลย โดยไม่ต้องสนใจว่าเมื่อวานนี้ สัปดาห์ที่แล้ว วินาทีที่แล้ว เดือนที่แล้ว ปีที่แล้ว 5 ปีที่แล้ว 10 ปีที่แล้ว เราเคยผ่านอะไรมาบ้าง เราผ่านความผิดพลาด ความผิดหวัง ความล้มเหลว การถูกนินทาว่าร้าย การถูกตำหนิติเตียนตัดสินหรืออะไรต่างๆที่ผ่านมา ทุกอย่างนั้นเป็นอดีตไปแล้ว และเราสามารถกลับมามีชีวิตสดใหม่ได้ทุกๆวัน restart ชีวิตของเรา restart สมองของเรา ให้อัปเดตใหม่พร้อมที่จะรับข้อมูลใหม่ๆ โปรแกรมใหม่ๆ พร้อมที่จะเริ่มทำงานเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่รวดเร็วทำงานคล่องแคล่วว่องไวได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องจำเรื่องราวในอดีต ในอดีตอาจจะเคยคิดลบ พูดลบ กระทำสิ่งต่างๆที่เบียดเบียนตนเองหรือผู้อื่นมาก่อน แต่ในวันนี้เรากลับมามีชีวิตใหม่ มีชีวิตที่สดใส มีชีวิตที่สดใหม่ได้ทุกวัน restart สมองของเราทุกวัน restart เครื่องคอมพิวเตอร์คือชีวิตของเราทุกๆวัน เราจะได้ชีวิตที่สดใหม่ในทุกๆวัน